สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุมทุกคนมื้อนี้มารีวิวบ่ได้บ่มีหยังลง พอดีไปร้านไทยมื้อนี้ ได้ได้ ใบแมงลักมาสอง จะมาลวกพี่น้องลวกลวกจักหน่อยบ่หาต้องลวกโดนน้ำร้อนแล้วก็ถิ่มลงไปเลยแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็มันนอกน้ำเย็นแล้วก็ไปแช่ซองฟรีซไว้ก็หอมคือเก่า <coughs> ได้บางแมงลักมาสอง ผักหนอก ใบบัวบก มาหนึ่งมันลดราคา <laughs> ใบเชอพูอ่ะแม่ว่าไม่เอาสองแม่นบ่ลูกนี่ <coughs> ใบเชอพูมาสองผักอีเลิศ <coughs> ชะอม
เหม็น
ทอดใส่ไข่ให้พ่อใหญ่ล่ำมัก ผักขาต้นหอม ผักกระถิน <laughs>
ผักเกษตร
เอากระถินริมรั้ว
ผักเกษตร
มะละกอมาหนึ่งลูก แล้วก็หน่อไม้ สองกล่องไอ้สองไอ้อย่างนะสองอย่างกว่าภาษาไทยเอ่ยอย่าง
ก็สองกล่องตั่ว
สองแม่นอยู่บ่พี่น้อง <coughs> กระป๋อง เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็น ไข่มุกจ้า <coughs> ซุปเปอร์ตีนไก่ กุ้งลดราคาพี่น้อง กุ้งลดราคาก็เลยซื้อมาสองถุง ขนาดลดราคาก็ยังถุงละร้อยร้อยเก้าสิบเก้าโครน
จากปกติสองร้อย
อันนี้เราซื้อหนึ่งพันแล้วก็มีของแถม <laughs> วันนี้ของแถมคือข้าว ได้พีโฟกรอติสรีส และของแถมพี่น้อง <coughs> ไปซื้อของจนอันไอเออเรื่องมันนี่อันนี้ใส่จะว่าว่าสิมาหาเทใส่กรอกพี่น้อง
หันหัน
มาบ่หันแล้วเฮาบ่สิมาโฆษณาให้เพิ่นหยัง เฮามาหาเทใส่กรอกว่าสิเฮ็ดหาเทใส่กรอกกิน อันนี้ก็เป็นมาม่า มาม่า มาม่าอันนี้ขอนมของเด็ก เบิดแล้วพี่น้องแค่นี้แหละ <coughs> รูบอทั้งนี้นะคือ หนึ่งพันกว่าโคนสามร้อยเอ้ยสสามพันสามพันกว่าบาท เมื่อโหลดสามพันได้แค่นี้นะพี่น้อง มีอย่างหลายจ้ามารีวิวของแค่นั้นน่ะเมื่อนี้ว่าไม่ยังไม่ได้ไปทางไหน <coughs> กะแค่นี้แหละพี่น้องไปละค่ะสวัสดีค่ะ